ค่ะ จากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เรากำลังแสดงว่าถ้าเรามี f ใหญ่เป็นสนามเวกเตอร์อนุรักษ์แล้วเนี่ย เราจะต้องมี f เล็กนะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันคู่กับมัน เราเรียกว่าฟังก์ชันศักย์เสมอนะคะ ในตัวอย่างหนึ่งนั้นครูได้กำหนดโจทย์มาง่ายหน่อยก็คือกำหนด f ใหญ่คือ yi บวก xj เราลองมาหา f เล็กกันนะคะ เพราะนั้นจากคุณสมบัติที่เราทราบว่า f เล็กก็คือจะสัมพันธ์กับ f ใหญ่ด้วยอะไร ด้วย grad f ของมันต้องเท่ากับ f ใหญ่ grad ของ f เล็ก ซึ่ง grad ของ f เล็กก็คืออะไร ก็คืออนุพันธ์ย่อย f เทียบ xi บวกอนุพันธ์ย่อย f เทียบ yj นะคะ เราก็เอา component ของ i กับ j มาเทียบให้มันเท่ากัน ก็เลยได้ว่าอนุพันธ์ย่อย fx นะ f เทียบ x คือ y อนุพันธ์ย่อย f เทียบ y คือ x คราวนี้เราอยากได้ f เล็กนะคะ คุณสามารถเลือกที่จะเอาสีส่วนที่เป็น y คือสีน้ำเงิน สีเหลืองหรือสีเขียวมาใช้ก่อนก็ได้ ถ้าคุณอยากได้ f เล็กโดยใช้ฟังก์ชัน y ตัวแปร y ไอตัวเนี้ยนะมาหาก่อนคุณก็ต้องไป integrate y เทียบ x integrate y เทียบ x ให้เรามอง y เหมือนค่าคงที่นะคะ เพราะนั้น y ยังมีชีวิตของมันอยู่นะ คุณ integrate หนึ่ง dx ก็ได้ x ใช่ไหม อาจจะมีฟังก์ชัน g หลงเหลืออยู่ในนี้ก็ได้ เพราะเวลาเรา partial diff ฟังก์ชันอ่า diff เทียบ x อ่ะ ไอ้เจ้าฟังก์ชัน y มันหายหมด ถูกไหมคะ อ่ะ อันนี้คือตัว fxy ซึ่งเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะ แล้วเราก็ไปใช้ f เทียบ y เท่ากับ x อีกทีหนึ่งนะคะ f เทียบ y เท่ากับ x ตรงนี้ได้มายังไง คุณก็อันเนี้ยด้านซ้ายมาจากโจทย์ที่เขากำหนดนะคะ ที่ตัวแรงแรงเงาสีเขียวนะ ส่วนไอ้เจ้าทางขวามาจากไหน มันมาจากที่เราเอาสมการที่เราเกือบจะได้ f x y อย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะคะ ก็คือทางด้านขวามือเนี่ยที่ครูตีเป็นสีเหลืองมาใช้ diff นั่นเองนะคะ เอาส่วนที่เป็นสีเหลืองมา diff diff แบบ partial diff เทียบ y diff เทียบ y ของก้อนหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งฮะ เพราะว่า diff y เทียบ y เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณ x เพราะมอง x เป็นค่าคงที่ อนุพันธ์ g เทียบ y ก็คือ g prime ถ้า x เท่ากันแสดงว่า g prime เป็นศูนย์ ถ้า g prime เป็นศูนย์หมายความว่า gy คือ c ใดๆ ดังนั้นเราเลยได้ fxy คือก็คืออะไร ก็คือ xy บวกด้วยสุอ่า c ใช่ไหม ก็คือได้มาจากตัวข้างบน คราวนี้ถ้าโจทย์ข้อเดียวกันครูอยากจะให้เราดูว่าเราหา f โดยใช้ f เทียบ y ได้ไหมก็ได้นะคะ คุณก็ตั้ง f เทียบ y เป็น x เท่ากับ x นะ จากโจทย์ข้อนี้ใช่ไหม f เทียบ y มันคือ x ดังนั้นคุณอยากได้ f เล็กคุณก็ integrate x เทียบ y นะคะ ก็เลยได้ x คูณ y เหมือนเดิม บวกด้วยอาจจะมีฟังก์ชัน x ติดอยู่ ก็เมื่อได้ f เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะคะ อยากได้ gx ว่าหน้าตาเป็นยังไง คุณก็ไปใช้ อนุพันธ์ย่อย f เทียบ x มา อันนี้มันจะใช้แบบคนละตำแหน่งนะคะ ใช้ fy ก่อนแล้วใช้ f เทียบ x ทีหลังนะ f เทียบ x คุณก็เอาไอ้เจ้าสมการหมายเลขหนึ่งอะไปเทียบ x ก็จะได้เป็น y บวกฟังก์ชัน g prime นะคะ ซึ่งเท่ากันกับ y ทางด้านขวามือที่เราเซตไว้ สรุป g prime ก็คือศูนย์ ฟังก์ชัน g ก็คือ สี่ค่าคงที่เห็นไหมได้มาเหมือนกัน แต่คุณก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะเลือกจากไหนนะคะ คราวนี้จากโจทย์ ตัวอย่างสอง ครูกำหนด f ใหญ่มาให้ซับซ้อนขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ คือ สอง เอ็กซ์ วาย กำลัง สาม ไอ นะ บวกด้วย หนึ่ง บวก สาม x กำลัง สอง y กำลัง สอง j ให้แสดง สอง ข้อนะคะ หนึ่ง แสดงว่า f ใหญ่เป็นสนามเวกเตอร์อนุรักษ์ และ สอง จงหาฟังก์ชันศักย์ f เล็กของ f ใหญ่ ทีนี้ครูจะทำอะไร ครูก็กำหนดจากโจทย์ f ใหญ่ ครูต้องเช็คก่อนใช่ไหมว่ามันเป็นสนามเวกเตอร์อนุรักษ์หรือไม่ โดย ครูจะเรียกฟังก์ชันที่มันแปะอยู่กับเวกเตอร์ i ว่า pxy แล้วครูก็จะกำหนดชื่อนะหนึ่งบวก สาม x กำลัง สอง y กำลัง สอง ว่า q เมื่อเรามีชื่อแล้วเราใส่ partial diff ง่ายเลย ก็จะเช็คไขว้นะคะ partial diff p เทียบ y ก็คือ มอง y กำลังสามเป็นค่าตัวแปรอ่ามองตัวแปรเป็น y กำลังสามมองที่เหลือเป็นตัวคงที่ เพราะนั้น สอง x ดึงมาก่อน เรา diff y กำลังสามเทียบ y เราได้ สาม y กำลังสองอ่าคูณกันเรียบร้อยนะคะ ได้ หก x y กำลังสอง จากนั้นเราก็มาหาอนุพันธ์ย่อย q เทียบ x นะก็ diff หนึ่งข้างที่เป็นศูนย์ บวกด้วยสามตอนนี้เรามองสามกับ y กำลังสองเป็นค่าคงที่นะคะ ดึงมาก่อน เราไป diff x กำลังสอง เราได้ สอง x สรุปเป็ดเสร็จคูณกันเรียบร้อยได้ หก x y กำลังสอง สรุปสองคนนี้เท่ากันใช่ไหม เท่ากันก็แสดงว่า f ใหญ่ของเราเป็นสนามเวกเตอร์อนุรักษ์นะก็จบประเด็นข้อหนึ่ง ถ้าเป็นสนามเวกเตอร์อนุรักษ์เราหา grad f ได้ นะก็ได้ความสัมพันธ์ว่า grad f เล็กเท่ากับ f ใหญ่ เมื่อ f ก็คือฟังก์ชันศักย์ของ f ใหญ่นะคะ grad f คืออะไร grad f ก็คืออนุพันธ์ย่อย fx f เทียบ x i บวก fy j นะคะอันนี้ครูก็ ใส่ j ไปเนาะ บวก j เนาะ กลายเป็นว่านะคะเราจะมีสององค์ประกอบที่ เท่ากันก็คือส่วนที่ครูวงสีเหลืองเท่ากัน ส่วนที่ครูวงสีน้ำเงินเท่ากัน ถ้าครูเอา f เล็ก f เล็กที่เทียบ x มาใช้ก่อน ครูก็จะหา f เล็กได้ง่ายกว่าใช่ไหมเพราะว่าถ้าครูใช้ f เทียบ y ก่อนก็จะมีสองเทอมแค่นั้นเองนะคะ จาก f เทียบ x คือ สอง x y กำลังสองเรา อ่าเราตั้งดีๆก่อน อันนี้รู้สึกว่าครูจะต้องเป็น สอง x y กำลังสองนะอ่าอันนี้ขอเช็คนิดหนึ่งนะกำลังสองเป็นกำลังจากโจทย์เนาะ สอง x y กำลังสามนะคะนั้นถ้าเราเขียนดีกรีตรงนี้ผิดเนี่ย เดี๋ยวเราจะไม่ได้ตรงกับที่เราต้องการเนี่ยนะอ่านี้แก้หมดก่อนเนาะสรุปว่า สอง อันเมื่อกี้เท่ากันนะคะ องค์ประกอบเมื่อกี้เท่ากัน เมื่อเท่ากันเสร็จคุณอยากได้ f เล็ก คุณตั้ง f ห้อย x มาก่อนนะคะ สอง x y กำลังสาม แล้วคุณก็ integrate เทียบ x นะ integrate เทียบ x ได้เท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะเป็น สอง x นะเดี๋ยวเราจะเอา x เนี่ยไป integrate เรามอง y นะ เรามอง y ตัวนี้เป็นค่าคงที่ก่อนนะคะ ก็ได้เป็น สอง y กำลังสาม คือค่าคงที่ เราไป integrate เจ้า x ก่อน integrate x เทียบ x ก็คือ x กำลังสองส่วนสองเพราะนั้นสอง cancel กันไปตัดกันนะคะ ถัดจากนั้นอาจจะมีฟังก์ชัน g ซึ่งมีตัวแปร y ติดอยู่ด้วย เพราะเนื่องจาก partial diff เทียบ x ฟังก์ชัน y ที่ล้วนๆหายหมด เราก็เลยได้ว่า f เล็กของเราคือ y กำลังสาม x กำลังสองบวกฟังก์ชัน g นะคะอ่ะขอตีกรอบหมายเลขหนึ่งตีกรอบหมายเลขหนึ่งเพื่ออะไร เพื่อที่คุณจะได้เอาไปใช้ต่อนะคะ ในการหา gy แล้วเราจะหา gy จากไหน เราก็จะมาหา gy ได้จากตัวที่เราได้มาในตัวตีตีกรอบสีสีเหลือง คือ diff f เทียบ y คือตัว q ใช่ไหมก็คือหนึ่งบวก สาม x กำลังสอง y กำลังสองเพราะนั้นถ้าเทียบ y คุณเอา f มาใส่นะคะ เอา f มาใส่ เทียบไปทีละตัวเทียบ y เพราะนั้นตัวนี้นะก็จะเป็น สาม y กำลังสองใช่ไหม สาม y กำลังสองที่เรา diff เทียบ y ส่วน x กำลังสองเรามองมันเป็นค่าคงที่นะคะ gy เมื่อถูก diff เทียบ y ก็มี g prime ก็คือมีสัญลักษณ์อะไร มี prime ติดอยู่แล้วเห็นไหมตัวนี้เรามี prime นะ เท่ากันกับสิ่งที่อยู่ขวามือไล่ลงมา จริงๆไม่ต้องเขียนก็ก็ได้ แล้วเราก็มาเทียบเคียงกันว่าสองสิ่งนี้เท่ากันแล้ว นั่นหมายความว่าไง g prime ของคุณก็คือเลขอะไร เลขหนึ่ง ถ้า g prime เลขหนึ่ง gy คืออะไร ก็คือ integrate หนึ่งเทียบ y ถูกไหม integrate หนึ่งเทียบ y คืออะไร ก็คือ y บวกค่าคงที่อ่ะเอา gy ที่คุณได้นะคะ ไปใส่ในสมการหมายเลขหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น f x เล็ก f เล็ก f x y ก็คืออ่าก็คือที่ครูตีกรอบ x x กำลังสอง y กำลังสามใช่ไหม บวกด้วย gy ซึ่งก็คือ y บวก c หนึ่งอ่าอันนี้คือตัวหน้าตาของฟังก์ชันศักย์ที่เราได้มานะคะ จบแค่นี้ก่อนนะสำหรับสิ่งที่เราไปใช้อ่ะถ้าเราไปใช้นะคะ ถ้าเราจะไปใช้เนาะ เราก็ใช้การ ที่ใช้เรื่องของ การคำนวณ integral f นะคะบน c หรือ f dot dr นะคะถึงจะเอาฟังก์ชันศักย์ตัวนี้ไปใช้ได้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะคะว่า เวลาเอาไปใช้ในการทำสิ่งนี้เนาะแล้วเรารู้ฟังก์ชันศักย์เนี่ยมันง่ายกว่ากัน แค่ไหนนะคะ งั้นจากตัวอย่างนี้นะคะเราได้ f เล็กมาแล้วเรียบร้อยนะ ข้อที่สามก็อาจจะขยายความจากตัวอย่างนี้ก็ได้ เมื่อเราเช็คแล้วมันเป็นฟังก์ชันศักย์หายังไงเนาะสนามอนุรักษ์ ได้แล้วเพราะนั้นในตัวอย่างที่สามครูขอ เชื่อมโยงกับตัวอย่างสองแล้วกันเนาะอ่าจากตัวอย่างสอง ที่เราได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ จงหา integral c f dot dr เมื่อ c นะคะเป็นเส้นโค้งเชื่อมจุด หนึ่ง สี่ไปยัง จุด หนึ่ง สาม หนึ่ง สังเกตนะโจทย์แบบนี้ไม่ได้บอกสมการของเส้นโค้ง C มาแม้แต่น้อยบอกแค่ว่ามีจุดไหนเชื่อมไปยังจุดไหนแสดงว่าเรารู้ไหมจุดไหนคือจุดเริ่มจุดไหนคือจุดปลายรู้ไหมคะ ก็น่าจะรู้ไหมอ่า แสดงว่าหนึ่ง สี่คือจุดเริ่มถูกไหมอันนี้คือจุดเริ่มต้น จุดปลายคือจุด สาม หนึ่งถูกไหมจุดปลาย เพราะนั้นจากข้อเมื่อสักครู่นี้เราได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะอ่าจากตัวอย่างสองเมื่อกี้ก็ช่วยเราได้เยอะนะ อ่าจากตัวอย่างสองนั้นเราทราบอะไรเราได้ว่า f ใหญ่เท่ากับ grad f เล็กถูกไหม เมื่อ f เล็กของเราก็คือฟังก์ชันสั่งเมื่อกี้ที่เราได้มันคืออะไรมันก็คือ x กำลังสอง y กำลังสามบวกด้วย x อ่าบวกด้วย y โทษทีบวกด้วย y แล้วบวกด้วย c หนึ่งใช่ไหมคะ ทีเนาะ ดังนั้น อินทิกรัลบน c f dot dr นะคะก็จะใช้ ตัวที่ เป็นฟังก์ชันศักย์นี่แหละแต่แทนที่เราจะไปคำนวณเยอะแยะอ่ะครูใส่ไปก็ได้ไม่เป็นไร สอง x y กำลังสาม dx นะคะบวกด้วยวงเล็บหนึ่งบวก สาม x กำลังสอง y กำลังสอง dy ใช่ไหมถ้าเราจะทำเต็มยศก็นี่ยาวๆอย่างนี้เนาะ แต่เรารู้เรื่องของ องค์ประกอบของเมื่อสักครู่นี้ที่ใช้ฟังก์ชัน f เล็กแทนได้นะคะ ก็จะแทนที่จุดเริ่ม จุดเริ่มคือหนึ่ง สี่นะจุดปลายอยู่ที่สาม หนึ่ง ขอใส่เป็นสีแดงแล้วกันจะได้ไม่อ่าจะได้ไม่งง แทนสิ่งนี้ด้วยแหละโดยโดยการเอาค่าฟังก์ชันที่จุดปลายคือ f เล็กนะคะ ลบค่าฟังก์ชันที่จุดเริ่ม แค่นี้เองนะ ทุกอย่างก็จะจบ ซึ่งครูเอา f x y มาจากไหน นี่ค่ะ ตีกรอบให้นี่เลยนะ ครูเอา f สาม หนึ่ง มาแทนไง ก็คือ สามกำลังสองคูณหนึ่งกำลังสามบวกด้วย y คือหนึ่งบวกด้วย c หนึ่งใช่ไหม อันนี้คือชุดของตัวที่หนึ่ง ชุดของตัวที่สองครูใส่สีน้ำเงินแล้วกันเนาะหนึ่งกำลังสอง y กำลังสามบวกด้วย y คือสี่บวกด้วย c หนึ่ง เอาสองสิ่งนี้มาลบกันนะคะ สรุปได้อะไรเนี่ยเก้าอ่ะสีแดงอ่ะ ปล่อยสีก่อน ทำสีให้มันเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ อ่า นี่ก็จะเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบอ่าสิบบวก c หนึ่ง ลบ อ่า ฝั่งสีน้ำเงินคืออะไร สี่กำลังสาม สี่ สี่ สิบหก หกสิบสี่ บวกสี่เป็นหกสิบแปด บวก c หนึ่ง อ่า ครูเอาสิบลบ อันนี้ก็ติดลบสี่ใช่ไหม c ลบกันเรียบร้อยจบ อันนี้คือค่า integral หรือ line integral f dot dr นะคะ ซึ่งจะเห็นว่ามันย่อเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องไปหา อ่า f ต้องไปสร้างลายสร้างเส้น อันนี้ไม่มี ทำไมคุณสร้างคุณก็สร้างไม่ได้ เพราะ c เขาไม่ได้บอกสมการนะคะ โอเคเนาะ อันนี้คือจบในหัวข้อที่สอง สี่จุดสอง ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะให้เราดูในตัวอย่างถัดไปก็เดี๋ยวจะไปแสดงเรื่องของหางาน อ่ะ เป็นอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะ การหางาน ถ้าคุณไม่ใช้ฟังก์ชันศักย์ บางทีอินทิเกรตสิ่งที่ยากก็ไม่ไหวนะ นะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปครูจะทำอีกสักตัวอย่างหนึ่ง